ได้เวลาของงานศิลปะกับพี่อาร์มนะครับวันนี้มาสนุกกับการสร้างสรรค์ pattern ลวดลายต่างๆกับพี่อาร์มกันดีกว่าถ้าใครมีสีเทียนนะครับก็เตรียมไว้เลยครับวิธีการง่ายๆพี่อาร์มก็นำกระดาษนะครับมาเป็นกระดาษ A4 ก็แล้วกัน2แผ่นนะครับแบบนี้เดี๋ยวพี่อาร์มก็จะมาแบ่งให้กลายเป็น4แผ่นมาเริ่มกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับพี่อาร์มนำกระดาษ A4 มาพับแบ่งครึ่งแบบนี้ครับ แล้วน้องก็สามารถที่จะใช้กรรไกรได้เหมือนกันนะครับหรือว่าจะ ทดลองวิธีการฉีกแบบพี่อาร์มก็ได้นี่แบบนี้ดูให้ดีนะครับ นี่แบบนี้เลยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะสร้างสรรค์ pattern เอาไว้นะครับแล้วก็อีกวันหนึ่งวันพรุ่งนี้เราก็จะมานำ pattern เหล่านี้เนี่ยไปใช้งานจริงๆกันนะครับเอาล่ะก่อนอื่นครับพี่อาร์มก็จะมาสร้าง pattern เดียวก่อนนะครับวิธีการพี่อาร์มก็จะเลือกสีเทียนนะครับมาสนุกกัน พี่อาร์มอยากทำมาเป็นตัวเพนกวินครับเพราะฉะนั้นพี่อาร์มอยากได้สี ลวดลายที่เป็นสีเข้มก่อนนะครับพี่อาร์มก็เลือกใช้นี่เลยสร้างสรรค์ pattern ขึ้นมาครับเอ๊ะ pattern อะไรดีนะ เอาเป็นว่าพี่อาร์มวาดเป็นสามเหลี่ยมดีไหมครับ นี่เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ พี่อาร์มก็จะวาดสามเหลี่ยมแบบนี้ให้ครบนะครับเป็นแถวเลย นี่นะครับ แล้วก็แน่นอนว่า ก็ต้องมีสามเหลี่ยมเนี่ยวิ่งไปทุกแถวเลยครับ จริงๆแล้วเนี่ยมากน้อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับความขยันของเรานะครับน้องๆก็สามารถทำได้ ค่อยๆทำครับทำให้ละเอียดนะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เอาละอีกนิดนึงครับ ได้เป็น pattern นะครับ สีขาวดำเรียบร้อยแล้วครับมาต่ออีกหนึ่ง pattern กันดีกว่า คราวนี้พี่อาร์มก็เลือกใช้นะครับอยากได้เป็นสีออกเขียวๆนะครับน่ารักน่ารักการพี่อาร์มก็ เลือกมาครับเอาละเป็นลวดลายอะไรดีเอ่ยพี่อาร์มอยากทำเป็นเหมือนกับขดวงไปวงมาแบบนี้เราก็ทำเลยครับน้องๆครับ วง นะครับเพื่อให้มันมีสีสันนะครับการสร้างสรรค์ pattern นะครับที่เราสามารถทำได้เองเลยนะครับ จะกดเข้มกดหนักกดเบา ได้หมดเลยครับค่อยๆวนกันไปวนกันมาแบบนี้ เห็นไหมครับ เอาละเรียบร้อยแล้วครับได้มา2 pattern แล้วทำแบบนี้ประมาณสัก4 pattern นะครับนี่ที่เราชื่นชอบครับแล้วก็เก็บไว้ก่อนไว้เดี๋ยวเรามาสนุกกันต่อวันพรุ่งนี้ก็แล้วกัน เรียบร้อยแล้วครับย้ำนะครับว่าลองทำ pattern ขึ้นมาหลายๆ pattern ก็ได้นะครับจะเป็นรูปหรือว่าจะเป็นการหยดสีก็ได้นะครับแล้วก็ทำเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาครับพี่อาร์มจะแปลงร่าง pattern เหล่านี้ให้กลายเป็นตัวการ์ตูนกันอ่ะไว้พรุ่งนี้กลับมาติดตามกันละกันส่วน pattern พวกนี้เดี๋ยวพี่อาร์มนำไปให้ดูเป็นตัวอย่างผ่านทางแฟนเพจหรือว่าเว็บไซต์ ArtMonster Playbook กันละกันนะครับไปดูกันได้ฟรีๆตอนนี้พักสักครู่หนึ่งครับ